เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรามาดูในเรื่องของภาคการเกษตรกันบ้างค่ะ โดยในตอนนี้ค่ะสำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตรและอาหารแห่งชาติ ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร เดินหน้าแผนบูรณาการควบคุม และกำกับดูแลความปลอดภัยสินค้าเกษตรที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ นายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์โยธคนเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติค่ะ หรือมกอช ค่ะ ได้กล่าวถึงกรณีที่กรมความปลอดภัยอาหารนำเข้าและส่งออก สำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ตรวจพบก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตกค้างในลำไย และเชื้อแบคทีเรียก่อโรคในทุเรียนแช่เยือกแข็งค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย ว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะขับเคลื่อนนโยบายผลไม้ปลอดภัยมีคุณภาพสำหรับการบริโภคในประเทศและส่งออก โดยมกอช เองจะร่วมกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ ตรวจสอบและแก้ปัญหาเพื่อให้กระบวนการผลิตทุเรียนและลำไยปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน โดยร่วมกันวางแผนดำเนินการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีความปลอดภัย โดยลำไยที่จะส่งออกไปจีนจะต้องผ่านการตรวจที่โรงรม หรือว่าลงนั่นเองค่ะ รวมไปถึงเก็บตัวอย่างลำไยค่ะ ส่งตรวจเพื่อออกใบรับรองสุขอนามัยพืช และมกอช ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งจะตรวจการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตรปี 2551 การปฏิบัติตามมาตรฐานแล้วก็แสดง Q-Mart นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจหน้าด่าน แล้วก็เป็นการเปิดตู้เก็บตัวอย่างหรือว่าตรวจปล่อยนะครับ หากผลการสุ่มตรวจไม่ผ่านมกอช จะยกเลิกการส่งข้อมูลใบรับแจ้งไปยังระบบของกรมศุลกากรได้ และก็ในกรณีที่ถูกแจ้งเตือนจากจีนนะครับมกอช เองเนี่ยก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมแจ้งเตือนไปยังผู้ผลิต และก็หน่วยรับรอง CB นะครับ พร้อมกับเข้าตรวจสอบและก็รายงานผล พร้อมเสนอพักใช้เพิกถอนใบอนุญาต อีกทั้งกรมวิชาการเกษตรจะดำเนินการแจ้งเตือนพักใช้การขึ้นทะเบียนของโรงงานผลิตสินค้าพืชหรือว่า DOA และก็ระงับใบรับรองสุขอนามัยพืชหรือว่า PC นะครับสำหรับโรงงานผลิตสินค้าพืชที่มีปัญหาอีกด้วยแหละครับ ทั้งนี้มกอชนะครับจะปฏิบัติการลงพื้นที่ในช่วงของเดือนธันวาคมก็คือเดือนนี้แหละครับ 2567 และก็เดือนมกราคม 2568 โดยจะนำร่องในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยตรวจสอบกำกับดูแลกระบวนการผลิตลำไยให้ได้มาตรฐาน และก็มีความปลอดภัยสำหรับการบริโภคทั้งประเทศทั้งในประเทศ และก็การส่งออกต่อไปด้วยนะครับ